เปิดบริษัทต้องรู้ ไม่รู้ เดี๋ยวโดนฮุบ อุ๊ย
อ่าเดี๋ยวนี้ก็คือการที่เราทำบริษัทกฎหมายเนี่ยกำหนดว่าอ่ะมีกรรมการสองคนสามารถจัดตั้งบริษัทจำกัดได้
อืม
เบสิกเลยคือการร่างสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้น โดยสัญญาเนี่ยก็ควรจะประกอบไปด้วยเนื้อหาหลักๆสำคัญอ่ะหนึ่งคือสิทธิ์ของผู้ถือหุ้น
อืม
ผู้ถือหุ้นมีสิทธิ์อะไรบ้างและสุดท้ายก็คือเรื่องอ่ะเบสิกค้าแข่ง
อืม
ระหว่างพี่อ่ะหนูกับพี่เชนทำธุรกิจด้วยกันห้ามไปค้าแข่งอย่างอื่นนะ ห้ามเปิดกิจการคล้ายกันหรือไปสมัครที่ไหน
อ่า
ที่เป็นงานที่ตรงกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย
อืม
คือถ้าในเรื่องของถ้าเกิดมีปัญหากัน
อือฮึ
การระงับข้อพิพาทควรตั้งไว้เลยว่าต้องเป็นกฎหมายไทย
อ่า เพราะว่าเราทำธุรกิจในไทย
เพราะเดี๋ยว ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เราก็มีต่างชาติเข้ามาลงทุนกับเราเยอะ
อ่า อือฮึ
แน่นอนคือเราก็ต้องทำภาษาอังกฤษเพื่อเอื้อเขาด้วย ภาษาอังกฤษภาษาจีน
อืม
แต่ว่าอยากให้มีข้อสำคัญว่าถ้าเกิดความขัดแย้งขึ้นขอให้ใช้กฎหมายไทย
อืม
ในการระงับข้อพิพาท
เคยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งสอนพี่ไว้จำถึงทุกวันนี้แล้วแม่งใช้ได้จริง เขาบอกว่า จะเปิดบริษัทจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ทะเลาะกันก่อนจะลงเงิน แล้วรู้จักกันให้มากๆก่อนจะลงเงินคือโดยเฉพาะทำกับเพื่อน เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดอะ ถ้าทะเลาะกันขึ้นมา จะได้เสียแค่มิตรภาพยังไม่เสียเงินถ้าทะเลาะกันหลังจากลงเงิน
อืม
มันจะเสียทั้งเงินและมิตรภาพ
เพราะว่าตั้งขึ้นมาเนี่ยง่าย
ใช่
เปลี่ยนเนี่ยยาก
ใช่
ปิดก็ยาก
ปิดบริษัทค่าใช้จ่ายแม่งโคตรเยอะ แม่งมีค่าปิดบริษัทอย่างน้อย หมื่นห้าพัน มีค่าปิดบัญชีนู่นนั่นนี่แบบ เรื่องราวตามมาอีกมหาศาล
เยอะมากเปลี่ยนก็ยาก
อ่า
เพราะเรามาเปลี่ยนในจุดที่เราทำไปแล้ว
เพราะงั้นใครก็ตามที่จะเปิดบริษัทนี่คือสิ่งที่ต้องรู้นะครับเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง และหุ้นส่วน
ร่างสัญญาให้เคลียร์ ให้เข้าใจกัน
อืม
แล้วก็ค่อยไปเปิดบริษัทนะคะ
อืม
จะแม๊ส